คอยแล้ว อยากให้ทุกท่านมั่นใจว่าอย่าเสียเวลา 6 เดือนเหมือนผม ตัดสินใจสมัครทำทันทีเลยครับ แล้ววันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับ แสดงให้ท่านดูว่าการที่จะไปปิดสปอนเซอร์แต่ละคนนะครับวันนี้จะนำเสนอการใช้แฟ้มแล้วก็แผนการตลาดภายใน 15 นาทีนะครับ จับตาดูดีๆนะครับ ทุกคนใช้เวลา 15 นาที อย่าใช้เกินนี้นะครับ เราเข้าไปถึงตอนแรกเราก็แนะนำตัวขั้นตอนแนะนำตัวผ่านไปแล้วนะครับ เอาจะเริ่มนะ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะได้แนะนำให้ท่านได้รู้จักนะครับ ธุรกิจขายตรงแนวใหม่ MLM Digital Solution เป็นนวัตกรรมรูปแบบใหม่ที่เอาห้างสรรพสินค้า เอาสหกรณ์เอาค้าปลีกค้าส่งมารวมกัน แล้วมันมีผลประโยชน์ต่อเราอย่างไร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับ นวัตกรรมใหม่ ที่พูดถึงก็คือ Joy and Coin นะครับ ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้า เราเดินเข้าไปในห้างเราก็จะมีอย่างนี้แหละครับนะครับ โดยที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี โดยท่านประธานดร.สมชายหัสดีลหานะครับ เป็นผู้ที่จบการศึกษาปริญญาเอกที่นะครับศึกษาละเอียดเกี่ยวกับการธุรกิจขายตรงที่จะมาพาพวกเราประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการบริหารท่านนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะเกษียณท่านอยู่ที่สคบนะครับ เป็นคนออกกฎหมายขายตรง พอเกษียณแล้วมาอยู่ที่นี่พวกเรามั่นใจได้นะครับ ท่านนี้นะครับ แต่ก่อนนะครับ ก่อนที่เกษียณท่านดูแลเกี่ยวกับการจับแชร์ลูกโซ่ พอเกษียณแล้วมาอยู่ที่นี่ พวกเรามั่นใจได้ เพราะธุรกิจของเราไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ นี่ท่านรองประธานนะครับ จบปริญญาเอกมีใบประกอบวิชาชีพ 3 สาขา และท่านนี้อาจารย์ดร.สังสิทธิ์นะครับ ที่สอนนักศึกษาแพทย์นะครับ มสว แล้วก็วชิรพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจด้านสุขภาพนะครับ แล้วก็สคบเราก็ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องห่วงว่าจอยน์แอนด์คอยน์นะครับ ถูกต้องทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีสาขากระจายอยู่ทั่วประเทศ อันนี้จะรองรับพวกเราได้สบายนะครับเนี่ยอย่างสาขาที่รัชดานะครับ เปิดดำเนินการแล้ว แล้วก็เรามีช็อปอยู่ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็จะมีสาขาใหญ่ๆเกิดขึ้นเป็น modern trade เช่นหาดใหญ่นะครับ ขอนแก่น แล้วก็อีกหลายๆจังหวัด อันนี้เราค่อยศึกษาดู แต่ในจังหวัดต่างๆนะครับ ก็จะมีนะครับศูนย์ JC นะครับ ก็จะเป็นตึก 3 ชั้นบ้าง 4 ชั้นบ้างนะครับ ก็จะมีกระจายทั่วทุกจังหวัด เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับในการทำธุรกิจในการกระจายสินค้า และก็ขยายทั่วอาเซียนแล้วครับ แล้วก็จะไปทั่วเอเชีย อันนั้นเพราะรีบเตรียมตัวรวยกันได้นะครับ แล้วก็รางวัลต่างๆที่มีในประเทศไทยเราได้หมดทุกรางวัลแล้วนะครับ แล้วก็ท่านประธานเองนะครับก็เป็นบุคคลตัวอย่างแห่งปีหลายๆปีเราก็ค่อยศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมเปิดใจที่ทำธุรกิจจอยน์แอนด์คอยคือได้มีโอกาสไปร่วมงานครบรอบ 13 ปีนะครับที่เมืองทองธานีพอไปเห็นแล้วนี่แหละของจริงก็เลยตัดสินใจทำทันทีนะครับ แล้วก็ทำแล้วมีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับผมมีโอกาสไปท่องเที่ยว 4 เมือง 3 ประเทศในระยะเวลา 13 ปีครับปรบมือให้ผมด้วยแล้วจะพาท่านไปเที่ยวด้วยกันนะครับแล้วก็สินค้ามีหลากหลายนะครับถ้าเราเจอคนป่วยเราก็จะพูดเกี่ยวกับอาหารเสริมนะครับยาหยงเหิงถ้าเจอเกษตรกรเราก็จะพูดเรื่องปุ๋ยนะครับถ้าเจอคนชอบความสวยความงามก็จะพูดเรื่องเครื่องสำอางนะครับแต่ถ้าเจอคนที่ซื้อของกินของใช้ทั่วไปเราก็พูดสินค้าอุปโภคบริโภคอันนี้เราสามารถที่จะเลือกได้หลากหลายนะครับ และที่สำคัญเวลาเราเดินเข้าไปในห้างเราก็เป็นอย่างนี้ครับไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นเลยนะครับแล้วก็ประกันก็ต่อผ่านเราใครชอบก็ทำนะครับเติมเงินโทรศัพท์นะครับจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ผ่านเราใครชอบก็ทำนะครับเพราะฉะนั้นมีหลากหลายนะครับกิจกรรมที่เราจะเลือกทำเพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจของเรานะครับและที่สำคัญหนึ่งในสินค้าตัวเอกของเราก็คือยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงผมเปิดใจเพราะยงเหิงนะครับเพราะว่าผมเองเป็นหอบหืดไม่สามารถที่พูดได้ถึง5นาทีมันจะไอหอบนะครับใช้เวลาดื่มยงเหิงนะครับพิสูจน์กับตัวเองจนกระทั่งอาการเหล่านั้นมันหายไปแล้วก็ออฟยาทุกอย่างแล้วค่อยตัดสินใจเริ่มทำธุรกิจเนี่ยจะเล่าสินค้าตัวเอกของเราให้ฟังนิดนึงคือยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงนะครับเป็นยา สมุนไพรจีนนะครับที่เอาสมุนไพร30 กว่าตัวมารวมกันแต่หยงเหิงเหมาะสำหรับโรคไม่ติดเชื้อ โรคมี2อย่าง2กลุ่มนะครับกลุ่มโรคติดเชื้อเช่นปอดบวมวัณโรคนะครับคออักเสบเหล่านี้เราต้องกินยาฆ่าเชื้อตามคอร์สที่คุณหมอให้กินครบแล้วมันหายแต่ถ้าเป็นโรคแห่งความเสื่อมเช่นเบาหวานความดันอัมพาตอัมพฤกษ์โรคเกาต์รูมาตอยด์ริดสีดวงอย่างนี้มันไม่หายนะครับมันต้องกินยาตลอดชีวิตแต่หยงเหิงจะช่วยบำบัดฟื้นฟูได้นะครับ ตัวเพราะปัจจุบันคนเรานี่ครับได้รับ สารเคมีที่ปนเปื้อนในอาหารหรือในยาที่เรากินก็แล้วแต่หรือในผักผลไม้ที่มันเขาใช้ยาฆ่าแมลงนะครับยาปราบศัตรูพืชนะครับเราได้กินเราได้รับสารเหล่านั้นสารเหล่านั้นจะก่อให้เกิดมะเร็งเพราะฉะนั้นในหยงเหิงมีสารต้านอนุมูลสารอนุมูลอิสระที่ก่อให้เกิดมะเร็งเพราะนั้นพวกเราดื่มหยงเหิงแล้วสุขภาพเราจะดีนะครับในหยงเหิงเองนะครับได้ขึ้นทะเบียนยานะครับของกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วหลายคนถามว่าหยงเหิงมีอย.ไหมไม่นะครับทะเบียนยามันจะสูงกว่าอย.อย.สำหรับอาหารและเครื่องสำอางนะครับสมุนไพรเหล่านี้เดี๋ยวเราค่อยศึกษาเพิ่มเติมทีหลังนะครับเนื่องจาก จะใช้เวลาไม่ได้มากนะครับ ก็เลยจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นนะครับ ตังถังเช่าตัวนี้นะครับ หรือหญ้าหนอนวิเศษหน้าหนาวเป็นหนอนหน้าร้อนเป็นหญ้านะครับ ตัวนี้ช่วยนะครับชะลอความแก่นะครับ แล้วก็บำบัดอาการหอบหืดซึ่งผมกินแล้วผมดีขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เขากวางอ่อนตัวนี้ก็เหมือนกันครับชะลอความแก่ พวกเราอยากหน้าอ่อนนะครับ ก็ต้องกินหยงเหิงนะครับ หลายๆตัวเดี๋ยวเราค่อยศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่โดยสรุปนะครับ หน้าที่ของหยงเหิงนะครับ มีหนึ่งหน้าที่ของหยงเหิงคือขับล้างของเสีย หรือสารพิษในร่างกายของเราออกนะครับ 2 ปรับสมดุลในร่างกายทำให้ตับไตม้ามหัวใจปอดทำงานสัมพันธ์กันทุกอย่างเลยดีขึ้นในร่างกายของเรานะครับ หน้าที่ที่ 3 คือบำรุงเซลล์สร้างเซลล์นะครับ ก็เลยทำให้ร่างกายเราแข็งแรง เพราะฉะนั้นท่านที่ดื่มหยงเหิงแล้วก็จะทำให้สุขภาพดี เมื่อเราสุขภาพดีแล้วเราค่อยเริ่มทำธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะเจอบุคคลหลากหลายนะครับ ถ้าเจอผู้ป่วยเราแนะนำหยงเหิง ถ้าเจอเกษตรกรชาวไร่ชาวนา เราก็แนะนำเรื่องปุ๋ยเรื่องอาหารพืชนะครับ ถ้าเจอคนชอบความสวยความงามก็แนะนำเครื่องสำอาง แต่ถ้าเจอคนอยากเป็นเศรษฐีอยากมีรายได้ ขออนุญาตเล่าแผนการตลาดให้ฟังนะครับ เพื่อเราจะมีรายได้อย่างไรในธุรกิจจอยน์แอนด์คอยน์ นะครับ ในการทำจอยน์แอนด์คอยน์นะครับ แผนการตลาดนี้ใช้มา 14 ปีแล้วนะครับ ทุกคนก็เหมือนกัน เขาเรียกว่าตาราง 3 ช่องอัศจรรย์ที่จะสร้างคนให้เป็นเศรษฐีนะครับ นี่แหละครับ ตารางที่จะทำให้เราเป็นเศรษฐี เราเป็นเศรษฐีได้อย่างไรครับ ช่องหนึ่งนะครับ เริ่มต้นที่ตัวเรา
ให้ตายครับ
นะครับ ตัวเราสำคัญที่สุด สมัคร 450 ครั้งเดียวตลอดชีวิตครับ ก็จะได้โยงเหิงที่ผมเล่าสรรพคุณให้ฟังแล้วนะครับ 1 ขวดเล็กราคา 800 บาทนะครับ อันนี้ราคาขายนะครับ แล้วก็ได้คู่มือ 1 ชุด ราคา 200 บาทครับ แต่ถ้าท่านเป็นสมาชิก ท่านยังไม่มีรายได้ ท่านจะได้ใช้สินค้าราคานี้ ถ้าเราอยากมีรายได้ เราต้องทำตนเองให้เป็นโก เป็นโกอย่างไรครับ ให้ซื้อสินค้าอะไรก็ได้ ครบ 3,825 คะแนน บริษัทจะให้ 1 หุ้นหรือ 1 โก เอาง่ายๆถ้าเราสุขภาพไม่ดีเราไปทำธุรกิจมันไม่มีใครเชื่อถือผมแนะนำให้ซื้อโยงเหิง2ขวดใหญ่ บวก1ขวดเล็กนะครับราคา 6,550 บาทครับมันจะได้ 3,825 คะแนนพอดีเราก็จะได้1โกพอดีนะครับรวมกับค่าสมัครนะครับเป็นเงิน 7,000 บาท ครั้งเดียวตลอดชีวิตครับ เมื่อเราเป็นโกแล้วเราก็มาช่อง2ครับ ช่อง2คือลงมือทำนะครับ ทำจอยแอนด์คอยทำง่ายมากนะครับ อาชีพเครือข่าย คือการชวนคน หรือบอกต่อ ทุกคนทำเหมือนกัน หรือเรียนแบบกัน นะครับเมื่อตัวเรา เป็นโกนะครับต้องเป็นโกเท่านั้นนะครับ ถ้ายังไม่เป็นโกอย่ามาช่อง2เพราะมันจะไม่มีรายได้ตามเงื่อนไขนะครับแผนการตลาดเป็นแผนไบนารี่มีทีมซ้าย ทีมขวา นะครับแผนการตลาดให้แนะนำคนเพียง2คนสมมุติเราไปชวนใน A กับใน B A กับ B เขาเห็นแผนการตลาดเขาเห็นสินค้า นะครับแล้วเขาอยากมีรายได้เขาก็ตัดสินใจปิดโกด้วยเงิน 7,000 บาทเหมือนเราจับได้1คู่ครับซ้าย1โกขวา1โก ช่อง3ก็จะเกิดขึ้นทันทีคือตัวเรามีรายได้ จับได้1คู่อย่างนี้ครับพรุ่งนี้บริษัทก็โอนเงินให้ 1,000 บาทครับมีแค่นี้เองครับแผนการตลาด จบแล้วง่ายไหมครับ ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนทำเหมือนกันเรียนแบบกันเราก็ถาม A ว่า A อยากมีรายได้ไหมถ้าอยากมีรายได้นัดคนไว้2คนเดี๋ยวจะให้ upline มาคุยให้เราอย่าเพิ่งคุยนะครับเพราะเรายังพูดไม่เป็นเราให้นัดไว้เฉยๆแล้ว upline ก็จะมาคุยให้ฟัง A เขาก็จะชวนคน2คนเหมือนกับเราเขาไปชวนในก ในขอกกับขอก็ตัดสินใจปิดโกด้วยเงิน 7,000 บาทเหมือนกับเราจับได้1คู่ A ก็ได้ 1,000 นะครับ เช่นเดียวกันถ้า B อยากมีรายได้เราก็ถาม B B อยากมีรายได้ไหมอยากมีรายได้ก็ทำเหมือนกันคือชวนคนกี่คนครับ
สองคน
2 คน B เขาก็จะไปชวนในคอกับในงอคอกับงอตัดสินใจปิดโกด้วยเงิน 7,000 บาทจับได้1คู่ B ก็ได้ 1,000 เห็นไหมครับไม่มีใครเอาเปรียบกัน แผนการตลาดจอยน์แอนด์คอยน์บอกว่าเมื่อเราไปเปิดโอกาสให้กับ A A ชวนใครมานับเป็นผลงานของเราหมดเห็นไหมครับฝั่งนี้มี2โก B ชวนใครมานับเป็นผลงานของเราหมดฝั่งนี้มี2โกจับได้2คู่พรุ่งนี้บริษัทโอนเงินให้เรา 2,000 บาทครับ นะครับเช่นเดียวกันทุกคนทำเหมือนกันเรียนแบบกันกอไก่เขาก็ชวนคนกี่คนครับ2 คนเหมือนกับเราสมมติเขาไปชวนใน1กับใน2ใน1กับใน2ก็ปิดโกด้วยเงิน
สองคน
7,000 บาทกอไก่ก็ได้ 1,000 บาท ขอไข่เช่นกันเขาไปชวนใน3ใน4ใน3ใน4ปิดโกจับได้1คู่ขอไข่ก็ได้ 1,000 บาทแต่ A มาก่อนครับใต้ A เขาต้องนับให้ A เหมือนกันซ้ายมี2ขวามี2 A ก็ได้อีก 2,000 บาทครับ คอควายเช่นกันเขาอยากมีรายได้เขาก็ชวนคน2คนไปชวนใน5กับใน6ใน5กับใน6ปิดโกเขาก็ได้ 1,000 เหมือนกับเรางองูเหมือนกันครับเขาไปชวนใน7ใน8 7 8ปิดโกจับได้1คู่งองูก็ได้ 1,000 แต่ B มาก่อนครับใต้ B มีซ้าย2ขวา2 B ก็ได้อีก 2,000 บาทครับ แต่เราครับแค่ไปเปิดโอกาสให้ A กับ B A ชวนใครมาใต้ A นับเป็นผลงานของเราทั้งหมดฝั่งซ้ายมี4โกฝั่งขวามี4โกจับได้4คู่พรุ่งนี้บริษัทโอนเงินให้เรา 4,000 บาทครับ ทุกคนทำเหมือนกันเรียนแบบกัน1แตก2 4แตก2ก็เป็น8ซ้าย8ขวา8พรุ่งนี้บริษัทก็โอนเงินให้เรา 8,000 บาท8คนนี้ก็ทำเหมือนกันกับเราครับ8แตก2ก็เป็น16ซ้าย16ขวา16แต่ว่าบริษัทจอยน์แอนด์คอยน์ถ้าเรามี1โกหรือ1หุ้นบริษัทจะจ่ายวันละพันแต่ไม่เกิน 15,000 เอามา16คู่ก็ให้ 15,000 เอามา20คู่ก็ 15,000 เพราะ บริษัทป้องกันภาวะ overpay คือการไม่มีเงินจ่ายเพราะฉะนั้นจะจ่าย1โกก็คือจ่าย 1,000 แต่ไม่เกิน 15,000 แล้วคราวนี้นะครับ ข้อดีของแผนการตลาดผมเห็นตรงนี้ผมยังไม่สมัครครับผมมาตัดสินใจสมัครที่ตรงนี้ครับเขาสะสมผลงานให้แต่วันแรกที่เราเป็นโก ถ้าผ่านไป3เดือน6เดือน9เดือน1ปี2ปี3ปีหรือช้าสุด5ปีก็แล้วแต่ถ้าฝั่งซ้ายได้600โก ฝั่งขวาได้600โก นะครับบริษัทจะให้ตำแหน่ง manager ให้ค่าบริหารมาอีกเดือนละไม่เกิน 15,000 บาท ขึ้นแล้วขึ้นเลยได้แล้วได้เลยครับมันดีตรงนี้ผมเห็นตรงนี้ผมก็ตัดสินใจสมัครทันทีแล้วหลายคนเข้ามาเศรษฐีเข้ามาอยากมาซื้อคนละ100หุ้นคนละ100โก200โกก็ไม่ได้นะครับบริษัทบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันให้คนละ1แต่ไม่เกิน15โกท่านอยากได้กี่โกท่านค่อย ตัดสินใจเอาเองทีหลังนะครับแล้วเขาจะสะสมผลงานไปเรื่อยๆนะครับ601 602 603จนถึงซ้าย 1,800 ขวา 1,800 ครับบริษัทให้ตำแหน่ง director ให้ค่าบริหารมาอีกไม่เกินเดือนละ 50,000 บาทครับ ขึ้นแล้วขึ้นเลยได้แล้วได้เลยไม่มีการรักษายอดนะครับ แล้วก็เราทำต่อเนื่องไม่หยุด ถ้าซ้าย 4,200 ขวา 4,200 บริษัทให้ตำแหน่ง President ให้ค่าบริหารมาอีกเดือนละไม่เกิน 100,000 บาทครับ และที่สำคัญเมื่อเราขึ้นตำแหน่ง MVP แล้ว บริษัทยังให้สวัสดิการในสิ่งแรกที่จะได้ก็คือ 1 ทำประกันชีวิต ให้รหัสละ 1 ล้านบาทครับ 2 ได้ท่องเที่ยวฟรีทั่วโลกตามเงื่อนไข นะครับ ใครอยากเที่ยวปรึกษาผมได้ปรึกษา upline ท่านได้นะครับ 3 นะครับ เป็นมรดกตกทอดที่แท้จริงครับ ผมใช้คำว่าที่แท้จริง เพราะเราสำเร็จแล้วสำเร็จเลยนะครับ ลูกหลานเราจะได้สบายนะครับ สโลแกนในการทำจอยแอนด์คอยของเราง่ายมากครับ 1 ทำง่าย ทำง่ายอย่างไรคือเราจะต้องผ่านช่อง 1 ซะก่อนนะครับ คือเป็นโกก่อน ค่อยไปช่อง 2 คือชวนคน ก็จะเกิดรายได้ขึ้นในช่อง 3 และให้ชวนคนกี่คนครับ ชวนคน 2 คน ใครไม่รู้จักคน 2 คน นะครับ 2 ได้จริง วันละ 1,000 ถึง 15,000 อันนี้ถ้าใครมาชวนอย่าเชื่อง่ายๆนะครับ ให้เราตรวจสอบทางอินเทอร์เน็ตหรือขอดู book bank เลยนะครับ ถ้าเรามี book bank เราก็เอา book bank ไปเปิดให้ ผู้มุ่งหวังเราดูได้เลยนะครับ และ 3 มั่นคง มั่นคงก็คือทายาท รับมรดกครับ สำเร็จแล้วสำเร็จเลย เราเป็น manager ถ้าเป็นอะไรไปคนที่เราเขียนในใบสมัคร เขาก็จะมารับตำแหน่ง manager แล้วก็รับผลประโยชน์ต่อเนื่องจากเราไปเลยนะครับ เอกสารสมัคร 1 สำเนาทะเบียนสำเนาบัตรประชาชน 2 สำเนาบัญชีธนาคาร ธนาคารที่ร่วมกับจอยน์แอนด์คอยน์คือธนาคารกรุงเทพ ไทยพาณิชย์ และก็กสิกรไทย เรามีโอกาสที่จะมีรายได้ นะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ และเราก็จะมีทีมพาท่านทำขอบัตรประชาชนด้วยครับ ก็ขอเลยครับ ก็จบแค่นี้ครับ 15 นาทีครับ ยังติดอะไรไหมครับก่อนที่จะให้ท่านเข้าสู่แผน